อย่าคิดนาน
คิดไม่ออกเลย ครับโอเคครับโอเคครับ
ชัวร์ป่ะงั้นจะออกไปเล่นแล้วนะ ไม่ครูคิดออกแล้วจริงๆแล้วจะลงไปเล่นถ้าเล่นเมื่อไหร่ปุ๊บคุณไม่มีสิทธิ์เล่น แล้ววิดพื้นทั้งห้องนะ10 ครั้ง
มีใครคิดออกก่อนนี้ไหม
เร็วเล่นเลยคิดไม่ได้แล้วเมื่อกี้บอกว่าได้แล้วไป
โอเคครับ เล่นอะไรกับมันดีวะ เอานี้แล้วกัน
คิดนานอีกแล้วไหนเมื่อกี้บอกคิดได้แล้วไง
ยังคิดไม่ออกเลยครับ เอา
ซีเรียส ฉันออก
ได้ครับได้ครับได้ครับได้แล้วครับ คิดไม่ออกจริงๆอ่ะ
ไป
เหลือพี่คนเดียวเหรอ
ทุกคนวิดพื้น10 ครั้งเต็มที่ด้วย
เฮ้ยใครคิดออกก็ออกมาก่อนดี
10 ครั้งเต็มที่ สุด10 ครั้งแล้วเหรอเต็มที่เปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดเองถ้าคนอื่นคิดมัน
ลงมา
จะเล่นไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ที่ครูเล่นแล้วห้ามเล่นอีก อ่ะ